สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปลายฟ้าโคกทุ่มเลขที่ สิบเอ็ด ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงพรประภัสพลอยเลอร์เลขที่สิบสองค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงนภสรมันทองเลขที่ สิบแปด ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงพัชรพรปากหวานเลขที่ยี่สิบสอง
เด็กหญิงวสีสมเพชรเลขที่ ยี่สิบสาม ค่ะ
เด็กหญิงวันสิริ คนนาค เลขที่ ยี่สิบสี่
ไปดูกันเลยค่ะ
อุ้ยเราต้องมาทำเพลงเรามีปัญญาจ่ายไหมเนี่ย ขอโทษค่ะขอโทษจริงๆค่ะไม่ได้ตั้งใจ จะซักออกไหมเนี่ย
เราไปดูวิธีซักกันเลยค่ะ วิธีซักนะคะ เราใส่น้ำลงไปก่อนนะคะ เราก็อันนี้เราจะมีแปรงแล้วก็ผงซักฟอกนะคะ เราจะมีใช้แปรงนะคะในการขัดขัดถูๆนะคะ แบบ
ฮู้บ
ถ้าตรงไหนที่มันสกปรกมากๆอันนี้เราใส่ลงไปแล้วนะคะเราขยี้ค่ะขยี้ขยี้ขยี้ตรงคอแล้วก็แขนนะคะแล้วก็ใช้แปรง
ตั้งแต่มื้อที่เจ้านั้นย่างเข้ามา เจ้าฮู้บ่น้อน้องลา
ถูๆค่ะ แล้วก็ล้างน้ำที่สองค่ะ
ว่าปานฟ้าเปิดป่องส่องทางให้
แล้วก็ น้ำที่สามค่ะ แล้วก็รอให้มันสะอาดสะอาดแล้วก็บิดบิดค่ะ แล้วก็ให้น้ำมันออก
ที่ผ่านมา
อันนี้ก็คือการตากผ้านะคะทุกคน
โลกโชคชะตาพัดขวางชีวิตแทบสู้บ่ไหว
ก็คือตากให้มันแห้งนะคะ ให้มันเจอแดดนะคะกลิ่นเสื้อก็จะไม่อับ
โชคดีที่ชีวิตอ้าย มีเจ้าเข้ามาประคอง
ต่อไปนะคะก็จะเป็นการรีดเสื้อค่ะเพื่อให้เสื้อแบบ
สิยกให้น้อง
เรียบนะคะในการจัด
หมดทั้งหัวใจของอ้ายดวงนี
ใส่ตู้นะคะก็จะสามารถแบบแบ่งได้ง่ายมากขึ้นค่ะ
้ ก็จากว่าบุญที่มี สิหนุนส่งอ้ายได้
เราจะรีดตรงบริเวณแขนเสื้อนะคะ
ส่ำใด หลายครั้งที่เจอปัญหา
จากนั้นเราก็มาเก็บใส่ตู้นะคะ
ยังพากันก้าวผ่านพ้นมีเจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ
เพื่อความเป็นระเบียบและเรียบร้อยค่ะ
ยิ่งนานเท่าไรก็ยิ่งมัน
ខ្ញុំដឹងថាអ្នកទាំងអស់គ្នាពេលនេះសុទ្ធតែអន្ទះសារចង់រាំខ្លាំងណាស់ពេលនេះខ្ញុំសូមប្រកាសពិធីរាំលែកចាប់ផ្ដើម។